มึงต้องนำ
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ย skill ทับกันไปหน่อย ได้โยได้โย โป๊ะ
เออ
Morty, I'm getting ready for the game to start in thirty seconds.
สวยงาม
ไอ้นี่เลย
เหรียญไปเหรียญไปเหรียญ
เฮ้ยเราเราเราไล่ไปต่อไหมเอามาได้นะให้ carry ยืนไปก็ได้ครับ
ฝากฝากเก็บอันนี้อันเดียวเราไปของเราไป
บอสยืนนี่ดิไปไหน
โอ้ยเหี้ย
เออต้องให้สั่งว่า
เฮ้ย เก็บสามเก็บสาม
เออ
Ah, look at this game. It just started, baby.
เออ
ต้องให้อัพโมโห
ครับ
เคลียร์หวานแล้ว
ล่ออยู่แล้วครับล่อล่อล่อแบบเป็นเนื้อโลช้าไอ้เหี้ยกูรออยู่
หายแล้วหายแล้ว
รออยู่รออยู่รอไอ้เหี้ยรอไอ้ยืนโง่ๆไอ้เหี้ย
เอา
ยืนไปชนเลนแนนมันน่ะไอ้สัส
อ่ะเดินโชว์ได้เนี่ย
<laughs>
ไอ้ตรงสามเหลี่ยมมันอ่ะสามเหลี่ยมมันอ่ะเหมือนมี
นี่ไง
stack อยู่นะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ถ้าไฟชนะลองไปดูลองไปดูดู
เยอะว่ะครับ
น่าจะมันน่าจะ stack ไว้อันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งโดนไอ้เหี้ยนั่นน่ะดิ แหนกมันมาไอ้อาร์กูตายเพราะแหนก
กูว่าตายเพราะมึงอะ
เฮ้ยกี่ stack เนี่ย
แน่ กูแต่กูว่ามึงตายแน่เลย
กูไม่ตายขอตาย
นั่นไงตายแล้วน่ะ
ตาย
โทษโทษโทษ
รอ ผมว่าพี่แช่อยู่กลางนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องขยับแม่งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวตีนก็มาหาพี่เองอ่ะ
อยู่บนเนี่ยอยู่บน
Tower's under attack.
กูล่อให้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 กูเอากลาง
<laughs>
ปล่อยปล่อยปล่อยบน
มันอยู่บนหมดเลยมึงไปล่อใครวะหน้าเพื่อน บนห้าตัวเลย
Boy, you, you're, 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 your top tower's under
เอาป้อม ขวาไอ้เหี้ย
แล้วข้างบนเอาไงอ่ะปล่อยเหรอ
attack. Just fortified their structures.
ปล่อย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 เราได้สอง
โอ้โหแล้วไปล่อตรงกลาง
โอ้
Your top tower's under attack.
เขาอยู่บนไป ล่อตรงกลางไอ้บอส
มันก็เนี่ยเห็นปะ
<laughs>
ก็รู้เลยทำอะไรก็ทำดิเรา
Ah, the enemy's bottom tower is gone.
ตายแล้วเนี่ย
เอ้ยถึกหน่อยอัพถึกถึกดิ
ไม่ลงหรอกกูคือ
เอ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัสไป เออเก็บหมด ดีมากไอ้เหี้ยตัวเนี้ยไอ้สัส
ตัวรอดที่ดีอีกแล้ว
เอ้ยนี่มันเหมาะกับอัพนี่หว่าตำแหน่งนี้
เออ
เนี่ย
เอ้ยป้อมบนได้ป่ะเพื่อนไอ้เหี้ยพออยู่สองตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยซับกูแย่ไอ้ฟาร์ม เออไม่เป็นไรละแตกละ แวบแวบ แวบ
แบบ
เกมเรากระทืบอยู่
โอ้มันไกลดิ
พอแล้วถ่ายไปลึกไปลึกไปลึกไปเพื่อนไม่เข้า
ไม่ลึกแล้วไม่โหดไม่
โอ้ยเหี้ยมันสิงไอ้เหี้ยครับ โอ้โห ไม่น่าเลยเหี้ย กูว่าต้องบินแล้ว เพื่อนรวยอยู่
มันไม่ลึกแล้วอัพต้องมา
ยอมกูยอมจ่ายเกียวเลยอะครับ เมื่อกี้ มึงมึงโอ้โหมึงใจถอดอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
กูใจถอดอะไรกูใช้ skill ครบทุกอันเลยนะเว้ย
<chuckles>
ไอ้ไงมันเข้าไปคือกูกูกูต้องตายก่อนมึงใช่ไหมกูถึงทำภารกิจสำเร็จ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เมื่อกี้มันได้อยู่
อ่ะมึงต้องมีบิงม่วง
อัพบอกให้กูเล่นยากแล้ววิ่งม่วงเลย
เก้าสิบวิวาร์ปได้อะ
ไม่มีสีนะ ไม่สวยสวยอัพ
โอ้หมดหมดหมด
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึง
กูยังอยู่กูยังเหนียวอยู่
โอ้โหแม่งสุดไวแบบ เนี่ย
กูเอาเยอะเลย
ยังอันติได้อยู่
มึงไปมึงไปติ๊บมันต้องกูไว้ยต้องติ๊บกูไอ้เหี้ยกูเป็นคน save มันไอ้สัตว์
ขอหวาดฮิวหน่อย
เออ
กูเป็นคน save มันเว้ย
ชอบ
เออ
เงียหมูไม่เงียบเลย
วัดมาก็
มึงต้องตีบกูไม่ใช่ตีบมันไงแล้ว
เออ
เอ็นแม่ง
บนก็ได้นะ ไปแน่แน่
บนได้นะบนได้นะ บนขึ้นขึ้นบนได้บนได้บนได้
กูตายแล้ว <laughs>
เอ็นแม่ง
บนก็ได้นะ ไปแน่แน่แน่
บนได้นะบนได้นะ บนขึ้นขึ้นบนได้บนได้บนได้
กูตายแล้ว <laughs>
นี่ ติ๊กปลอบใจ
โอ้คลิปแล้วครับ
เอาเรื่องโดนแน่
เซฟคุยดีเลยเก็บนะไอ้สัตว์
กู กูจะบิงไปสวปมึงเข้าไปคอยดูอะ
อืม
จะสิงร่างมึงเดี๋ยวก่อน